ต่างวิงวอนอ้อนรักพลอดพลำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมาจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้แนบกายฝังใจระรินไออกอุ่นหนุนรักชื่นพี่กอดควันยืนมีจางร่างน้อง จะมีใครที่ไหนกันเล่า สวยงามเกินเจ้า พี่เฝ้าเล่าลมชมนิ่มเนื้อทอง สูตรจะสันเนินทันเจ้างามขาวผ่องดังหนึ่งพิมพ์ยามยิ้มมองสวัสดรักปองน้องนางนางชม จวน แจ้ง แล้วนา เดือนตกจะลับ ตานกกาต่างกูหาคู่พิรม นกกูพี่กอดเจ้าไว้มิให้ระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชมจนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง โน้มนวลแนบนางพี่จูบสองปลางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกันเพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่ปอง จวนแจ้งแล้วนา เดือนตกจะลับ ตานกกาต่างกูหาคู่พิรม นกกูพี่กอดเจ้าไว้มิให้ระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชม จนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่างโน้มนวลแนบนาง พี่จูบสองปลางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่ปอง